คนไม่เต็มนะครับคนไม่เต็มไม่เต็มคน เพราะว่าความเป็นสัตว์นี่ก็ไม่เต็มนะครับไม่เต็มสัตว์เพราะว่า สัตว์ทั้งหลายนั้นมีธรรมชาติที่ เกิดดับ นะครับมันก็เลยถมไม่เต็มหรือว่า ให้มันเต็มเป็นเรื่องๆคนๆมันก็เต็มไม่ได้นะครับมันก็เลยขาดตกบกพร่อง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ฉะนั้นเกิดมาชีวิตคนเราจึงมองรอบตัวเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าขาดตกบกพร่อง นะครับไม่เต็มด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาญาณฌานวิโมกข์วิมุตติญาณนิพพาน ไม่เต็มด้วยเรื่องโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุขความสุขสะดวกสบายความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งแต่ละคนแต่ละท่านนี่ก็ไม่เต็มนะครับไม่มีใครเต็มอิ่มไปด้วยกามคุณวัตถุกามกิเลสกาม เพราะว่าเมื่อมันไม่เต็มนะครับมันก็พร่องทำยังไงก็ไม่เต็มเพราะว่าโลกนี้มันพร่องอยู่ ชีวิตคนเราที่อาศัยโลกก็เลยพร่องไปด้วย ขาดขาดเกินเกินไปด้วย นะครับซึ่งมันก็เกี่ยวกับสังขาร ซึ่งสังขารคนเราก็ ขาดขาดเกินเกินนะครับสุขสุขทุกทุกดีดีชั่วชั่วบุญบุญบาปบาป นะครับซึ่ง การที่มันพร่องอยู่นี่เอง นะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมดาคนเรา ทำบุญทำวาสนาบารมีนะครับทำยังไงก็ไม่เต็มนะครับมีแต่พระพุทธเจ้าที่เต็มแล้วก็ตรัสรู้เสด็จดับขันธนิพพาน ซึ่งความเป็นปุถุชนนี้ก็พร่องตลอดนะครับความที่เรายังต้องอาศัยโลกปัจจัยสี่ มันก็เลยพร่องขัดอยู่ตลอดเวลา ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็ธรรมชาติมันเสื่อมเราจะให้มันเต็มอิ่มเต็มที่ มันก็ไม่ได้ นะมันจึงมีการอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันใหม่ชีวิตใหม่คู่ใหม่สิ่งใหม่ อยู่ตลอดเวลา ทำให้ชีวิตนั้น ไม่แน่นอนนะครับทำให้ชีวิตนั้น ไม่มั่นคง ฉะนั้นเราอยู่ท่ามกลางโลกท่ามกลางสังคมสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ท่ามกลางธรรมะ มันก็จะพร่องอยู่ตลอดอย่างนี้แหละนะครับเหมือน ตาข่ายนะมีรู หรือว่ามีฟ้าฝนก็ตกนะครับมีแผ่นดินแผ่นดินก็ทรุด มีน้ำน้ำก็ไหลเหือดแห้ง ได้หมดเลย มีไฟไฟก็ไหม้ได้ใช้ประโยชน์ได้มีน้ำก็ทำสร้างเขื่อนกักไว้ใช้ได้น้ำก็ท่วมได้ เขาเรียกความไม่สมบูรณ์ของธรรมชาติเรียกว่าความพร่องมีอยู่ สรรพสัตว์ทั้งหลายก็อาศัยธรรมชาตินี่แหละ นะครับก็เลยพร่องไปด้วย เมื่อพร่องเรายอมรับว่ามันพร่องมันบกพร่อง มันไม่เต็มอิ่มมันเติมไม่เต็ม มัน ขาดอยู่เรื่อย นะครับไม่ว่าความรู้งานเงิน ความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบาย ซึ่งทุกสิ่งเนี่ยมันขาดตกบกพร่องเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครเติมเต็มให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ เพราะว่าธรรมชาติของกรรมกิเลสวิบาก ก็ต่างกรรมต่างวาระต่างกิเลสต่างวิบาก มันก็เลยพร่องกันตลอด ถึงจะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็แล้วนะครับ จะโปรดสัตว์ก็แล้วบรรลุธรรมก็แล้วเนี่ยมันก็ยังพร่อง ไม่สามารถทำให้ทั่วถึง นะครับเพราะว่าความเป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาและอินทรีย์ บารมีแต่ละคนแต่ละท่านนั้นต่างกันเหลือเกิน ฉะนั้นก็เลยยอมรับความบกพร่อง ของเขาของเราของสรรพสัตว์ นะครับ คือยอมรับว่ามีส่วน ที่หายไปส่วนที่สูญเสียส่วนที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่ดีไม่งาม ซึ่งการยอมรับธรรมชาติยอมรับสังขารยอมรับชีวิตว่ามันเป็นเช่นนี้ เพื่อยอมรับข้อบกพร่องสิ่งบกพร่อง เมื่อยอมรับแล้วมันก็ว่างนะครับไม่ต้องพยายามที่จะเติมเต็ม ไม่ต้องพยายามที่จะแสวงหาสะสม นะครับหรือว่ายึดติดยึดถือยึดมั่น เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ทำอย่างไรก็เติมเต็มไม่ได้ นะ มัน ได้มีเป็น ชั่วครั้งชั่วคราว นะครับ ฉะนั้น เราไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล นะครับ ว่าชีวิตจะเป็นเช่นไร เพราะว่า ชีวิตของคนเรานั้น ทำอย่างไรก็ไม่เต็ม นะครับเหมือนเราจะ ฝนตกในทะเลนะครับเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะว่า ธรรมชาติสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติธาตุทั้งหลายเนี่ย มันก็พร่องอยู่ตัวมันเองอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่เราจะเติมเต็ม สะสม นะครับ ให้เติมเต็มให้อยู่ตลอดเวลานั้นเป็นไม่ได้ ฉะนั้นการละเว้นนะครับละเว้นเสียบ้าง หรือว่าการลดเลิกเสียบ้าง การสลัดสละเสียบ้าง การยอมปลงปล่อยวาง ความไม่กังวลไม่ยึดถือ นะครับ การที่ยอมรับธรรมชาติยอมรับความเป็นจริง กับทำให้เรานั้นไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องเร่าร้อน นะครับไม่ต้องภาวะพะวง นะครับชีวิตจะได้ไม่ต้องสงสัยเยอะ ไม่ต้องแสวงหาเยอะไม่ต้องมีเยอะไม่ต้องเป็นเยอะ เพราะในที่สุดแล้วทุกคนต่างก็ต้อง จากโลกนี้ไปอย่างขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นการอยู่กับความพร่อง ความไม่พร้อมความไม่มีไม่เป็นความไม่ได้ ทันทีทันใจทุกเรื่อง ทั้งเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องอารมณ์ความรู้สึกความคิดคำพูดการกระทำพฤติกรรมนิสัยธาตุแท้ สันดานสัญชาตญาณ ซึ่งมันก็พร่องอยู่ตลอดเวลา การที่มันพร่องอยู่ตลอดเวลานี่เอง ทำให้เราไม่ต้องพยายามที่จะเติมเต็ม ชีวิตตัวเองและผู้อื่น เพราะว่าเราพยายามจะเติมแต่ถ้ากรรมมันบังกิเลสมัน บังวิบากมันให้ผลเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นการที่ยอมรับความพร่องของสรรพสิ่ง นะครับก็คือไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นเช่นนั้น นะครับปล่อยให้ธรรมะเป็นธรรมะให้ธรรมชาติเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายไม่ต้องพยายามเกินไป ไม่ต้องห่วงต้องหวงเกินไป นะครับไม่ต้องแสวงหา ครอบครอง นะครับเกินไป เพราะชีวิตที่พอดีคือชีวิตที่ไม่ต้อง รู้เท่าทันคือต้องรู้เท่าทัน ครับไม่ต้องไปตั้งเอากับธรรมชาติธาตุชีวิต เพราะยังไงมันก็พร่องอยู่แล้ว นะไม่พออยู่แล้ว นะครับฉะนั้นการที่เรายอมรับ ชีวิตว่ามันพร่องมันขาด มัน ไม่พร้อม นะครับยอมรับแล้วก็ปล่อยวาง ไม่กังวลไม่ยึดถือถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติเรื่องทั่วๆไป ทำให้เรานั้นไม่ต้องเหนื่อย นะครับไม่ต้องเหนื่อยกับชีวิต ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับชีวิตไม่ต้องทุกข์ยากลำบากกับชีวิต เพราะว่าการที่เราพยายามมากเกินไป นะครับ เร่าร้อนเกินไปหรือว่าว้าวุ่นเกินไปเนี่ย ก็ทุกข์เปล่าๆนะครับพอสุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างที่เรา คิดนึกตึกตรองกังวลห่วงเร่าร้อนเพราะมันจะเป็นอย่างที่มันจะเป็นไม่ใช่เป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็น เพราะธรรมชาติมันพร่องคือมันจะเป็นความพร่อง ความขาดความไม่พอความสูญเสียพลัดพราก ความไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างใจ นะครับทุกอย่างปรุง นะครับตลอดเวลา ฉันก็ยอมรับว่ามันปรุงมันพร่องที่มันปรุงเพราะมันพร่อง ถ้ามันพอมันไม่พร่องมันไม่ปรุง ฉันธรรมชาติมันจะปรุงอยู่เรื่อยเปลี่ยนอยู่เรื่อยเอาแน่นอนไม่ได้ ฉันยอมรับความบกพร่องของธรรมชาติของธรรมะ มันก็เลยไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งนะครับไม่ต้องขัดแย้งขัดคอขัดใจขัดผลประโยชน์กัน ยอมรับความเป็นจริงก็สิ้นเรื่อง นะครับ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะมีแต่เรื่องนะมีแต่เรื่องเกิดแต่เรื่องนะครับเอาแต่เรื่อง ตัวเองผู้อื่นซึ่งมันก็ไร้สาระนะครับ การที่เรา ไม่ต้อง รู้เรื่องมากไม่ต้องเอาเรื่องมากไม่ต้องเป็นเรื่องมากเนี่ยมันดีกว่า ดังการที่เรายอมรับความจริงความเป็นเช่นนั้น นะครับความพร่องความไม่สมบูรณ์มันมีอยู่ในโลก นะครับเราอาศัยโลกก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็น อยู่ให้ผ่อนคลายอยู่ให้รู้จักโลกรู้ทันโลก นะครับจะได้ไม่เป็นทาสของโลกไม่ทุกข์กับโลก นะครับจะได้ไม่กังวลกับชีวิต นะครับ ฉะนั้นก็เลย พร่องอยู่แล้วนะครับขาดตกบกพร่องเป็นธรรมดา นะครับไม่ต้อง วุ่นวายเล่าร้อนไปไม่ต้องเครียด นะครับไม่ต้องวิตกกังวล นะครับ ซึ่งธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอะไรกับอะไรแล้วแล้วไปนะครับ ธรรมชาติพร่อง ครับชีวิตมีความบกพร่อง ทุกอย่างมันมีความบกพร่องหมด นั้นเราก็จะต้องอโหสิให้อภัยไม่เป็นไรแล้วแล้วไปช่างมัน นะครับเพราะยังไงก็พร่องแล้วพร่องอีกอย่างนี้แหละโลกชีวิต นะครับไม่อย่างนั้นเราไม่เกิดแก่เจ็บตายไม่ทุกข์ไม่ผิดหวังไม่พลัดพรากกันหรอก นะครับ ธรรมชาติ มีความพร่องอยู่เป็นนิจ นะครับเป็นเช่นนั้นเองนะครับไม่เป็นไร ธรรมชาติพร่องอยู่ แล้วนะครับ